สวัสดีครับ นายพลดูเลย พบกันวันนี้วันที่ สิบเจ็ด หรือเปล่า ลืมวันลืมเดือนไม่ไปทำงาน ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่าน ทุกช่องนะครับ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ เอ่อ ไม่ได้เป็น ไม่ได้ทำช่อง YouTube ที่เข้ามาดู หรือแวะมาเจอผมนายพลดูเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจ ให้ แล้วก็ มาคอมเมนต์ มาแลกเปลี่ยนให้ความรู้ซึ่งกันและกัน ขอบพระคุณทุกคนเลย thank you เอ่อ very much everyone นะครับ ขอบคุณ my friend YouTuber ทุกคนนะครับ ก็จะเล่ามาเล่าต่อเรื่องปัญหา ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ เป็นเรื่องปัญหาที่ใหม่เอี่ยม คือ YouTube เริ่ม มีกฎกฎเหล็กมาอีกแล้วนะครับ มีกฎเหล็กที่เราคาดไม่ถึงนะครับ ก็ที่ผ่านมา สองสาม วันนะครับ ผมได้ข่าวว่า ท่านที่ไลฟ์สดโดนปิดช่อง นะครับ ที่ไลฟ์สดโดนปิดช่อง ด้วยสาเหตุอะไร บางท่านบางบางช่อง บางคนก็อาจจะทราบแล้วนะครับ ท่านที่ยังไม่ทราบก็ลองมาฟังดูนะครับ ว่าเขาปิดช่องเพราะอะไรนะครับ เขามีกฎ กฎเหล็กกฎใหม่นะครับ คือ YouTube นี่ เขาแอบมาเฝ้าฟังเรานะครับ เฝ้าฟังเราตอนเราไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับ ว่าเราพูดเรื่องอะไรกันนะครับ พูดเรื่องที่มันสแปมนั่นแหละ ส่วนมากที่มันเป็นสแปมที่มันผิดกฎ YouTube นั่นแหละครับ ก็คือ YouTube เขามาเฝ้าฟัง เราจะสังเกตเห็นอย่างไร สังเกต เวลาเราไลฟ์สดปุ๊บ พอไลฟ์ไลฟ์ไปปุ๊บจอมันจะดำ แล้วมันก็จะหมุน เหมือนเน็ตไม่ดีอะครับ นั่นแหละครับ คือเขามาแอบฟังมาเตือนเราแล้ว ฉะนั้นลงไปก่อน <laughs> ลงไปก่อน เอ๊ะ เราไปนั่งคิดก่อนว่า เอ๊ะ เราไลฟ์สดมันผิดตรงไหน พูดเรื่องอะไร ผิดกฎ YouTube หรือเปล่า ไปนั่งคิดก่อน ตั้งหลักก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นมาใหม่ว่าจะขึ้นได้ไหม นะครับ แต่บางครั้งบางท่านโดนยก ตกเวที ตลอดกาล ละนาน คือโดนปิดช่องเพราะไลฟ์สด นะครับ นี่คือปัญหาใหม่ กฎเหล็กใหม่นะครับ คือบางท่าน ไลฟ์สดอย่างเดียว ไม่เคยทำคลิปเลย ตั้งแต่เปิดช่องมาไม่เคยทำคลิปเลยทำมาสองคลิปสามคลิป พอบอกว่าไลฟ์สดได้เอ้ยไปเฮ้ยตัวเองไปโหลดแอปนู่นนี่มานะเดี๋ยวมาไลฟ์สดมา stream สดอ่ะพอไลฟ์ได้ก็ไลฟ์เลย ตื่นเช้ามาอย่างที่ผมว่านั่นแหละ น้ำไม่อาบมาไลฟ์เลยครับเพื่อเร่งเอายอด sub ยอดวิวยอดชั่วโมง ให้ได้เพื่อจะเปิดสร้างรายได้นะครับ ผมขออนุญาตพูดเลยว่า ตังที่เราได้จาก YouTube เนี่ย เราจะไปคิดว่าจะได้มากมายมหาศาลขนาดนั้น เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ช่องใหญ่ ไม่ใช่เป็นมีคอนเทนต์เนื้อหาที่แบบดีๆมากมาย อย่างช่องใหญ่ช่อง ดี ไอ วาย ที่เขาทำกันที่มียอด sub เป็นแสนๆเป็นล้านๆนะครับ นั้นเขาทำมานานนะครับไม่ใช่เพิ่งมาทำเดือนปีสองปีนะเขาทำเป็นสิบปีตั้งแต่มี YouTube เกิดขึ้นมานะครับ เขาสั่งสมมาบางทีตกเวทีต้องเริ่มใหม่โดนเตือนโดนปิดช่องก็มีนะครับต้องไปเขียนคำร้องขอเอ่อทำต่อก็มีช่องใหญ่ๆที่ผมเคยตามมานะครับ เท่าที่ผมสังเกตมาช่องใหญ่ๆที่เขาเคยผ่านมานะครับผ่าน YouTube มาเขาไม่เคยไลฟ์สดเลย มีเป็นบางครั้งที่มาไลฟ์สด แต่เขาจะไม่ไลฟ์สดแบบสดเลยเขา stream อย่างนี้แหละเขาก็อัพไว้อย่างนี้แหละมาพูดแบบมานั่งพูดอยู่หน้ากล้องอย่างเงี้ยว่าเขาจะทำอะไรต่อมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเพลง อะไรเขาเพื่อแนะนำให้ เอฟ ซี เขา ได้จำจดจำเขาให้ได้แล้วติดตามต่อนะครับ นี่คือปัญหาใหม่ที่ ทุกคนจะต้องเจอนะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เปิดสร้างรายได้ผ่านกฎ YouTube หนึ่งพัน ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่ สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดี อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกท่านทุกประเทศนะครับที่ประสบกับโรคระบาดอยู่ในขณะนี้มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตธุรกิจประจำวันที่เคยทำอยู่นะครับก็ต้องกล่าวถึงหน่อยเพราะว่า ยังไม่ลดลาวาศอก ยังทรงๆอยู่นะครับทุกประเทศนะครับ บางประเทศก็เพิ่มขึ้นบางประเทศก็ลดลงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับดูแลตัวเองและครอบครัวให้ดีที่สุดป้องกันตัวเองนะครับ ครับด้วยความปรารถนาดีผม Nai phon ดูเลยนะครับ คือ ทุกคลิปที่ผมพูดมาเนี่ย ต่อไป ผมก็ต้องเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว การนำเสนอนะครับคือการพูดการแนะนำเอ่อเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube มันจะไม่ชัดเจน เอ่อเหมือนเดิมนะครับท่านก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ ก็ถ้าอยากรู้อะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์ ก็ไปคอมเมนต์ไว้นะครับผมก็จะบอกว่าทำยังไง นะครับเราจะได้ไม่โดน กฎเหล็ก YouTube เล่นงานเรานะครับ ทุกช่องทุกท่านนะครับ เพราะว่าไลฟ์สดเมื่อคืนวาน ก็ ที่ไปไลฟ์สดว่าเออเออเป็นเพื่อนกับนายพลหรือยัง เออถ้าไม่เป็นเพื่อนไปบวกเพื่อนนะอันนี้นี่ แนะนำไม่ได้ครับ ผิดกฎอีกแล้ว มาใหม่อีกแล้วนะครับ แล้วก็ ช่องที่ไลฟ์สดลูกเดียวไม่มีคลิป ก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับ คือเพราะอะไรเขา เขาถึงวางกฎอย่างนี้เพราะไอ้คนทำ YouTube เนี่ยเขาทำกันทั่วโลก ความผิดความ แตกต่างของวัฒนธรรมของกฎระเบียบแต่ละประเทศ มันมีหลากหลายมาก อย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งนาทีนี่มีคนอัพคลิปขึ้น YouTube สามสิบล้านคลิปนะครับ เขาก็ใช้ระบบ เอ ไอ ก็คือระบบประมวลผลคอมพิวเตอร์นี่แหละมาคอยตรวจสอบ เอ่อวิดีโอเราที่อัพขึ้นนะครับ ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก นะครับเครื่องก็จะรายงานไว้ รายงานไว้พอเจ้าหน้าที่มาเปิดดูปุ๊บก็จะดูรายงานแต่ละแต่ละวันเขาจะมากด กดออกบางทีเขาก็ตั้งอัตโนมัติพอคลิปนี้มีเด็กผ่านปุ๊บ เด้งออกตกเวทีมีนะครับคลิปนี้ป๋าไม่ใส่เสื้อเดินผ่านอย่างนี้ก็ผิดนะครับเนี่ยถอดเสื้ออย่างเงี้ย ผู้ชายนะพูดถึงผู้ชายพูดถอดเสื้อแล้วเดินผ่านกล้อง เด็กวิ่งผ่านกล้อง นั่งไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยมีเสียงเพลงเข้า ก็ผิดกฎนะครับ นั่งนั่งอยู่มีดาบมีปืนแขวนอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับโดนเนี่ย background มีปืนมีดาบมีรูปที่แบบไม่สุภาพก็ไม่ได้ครับ กฎเขายุ้มหยิมแต่ว่ามันก็ดีเพราะว่า เอ่อทาง Google เองเจ้าของ YouTube เนี่ย เขาโดนฟ้องร้องโดนติติงจากหน่วยงานที่เขาควบคุมดูแลเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนแล้วก็กฎหมายทั่วๆไปของแต่ละประเทศนะครับเขาก็ต้องป้องกันตัวเองแต่ว่าเขายุ้มหยิมก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องทำเป็น YouTube สายขาวนะครับ <coughs> ครับก็ท่านใดไลฟ์สดอยู่ก็ ถ้า แวบไม่เห็นผมมาฟังก็ ฟังไว้นะครับ เขาจะตรวจสอบให้เรารู้ตัวเลย มีน้องๆเขาบอกผมเล่าให้ฟังผมก็เห็นเมื่อคืนผมก็ฟังเหมือนกันว่า มีคนไลฟ์สดแล้วตกเวทีโดนปิดช่อง หลายคนนะครับ ก็ เขาเขามองว่าพวกเราเนี่ย กันเองเนี่ย พวกที่ไปเฝ้าไลฟ์สดไปคุยกันไปแนะนำนู่นนี่นั่นเนี่ย เป็นพวกทำนองว่าปั๊ม ปั๊มวิว ปั่นซับอะไรประมาณนั้นครับ คือเดินไม่ตรงอ่ะ ถ้าหาว่าพวกเราเนี่ยคือไม่ตรง คือไปช่วยกันเนี่ย ไปดึงกันเฮ้ยต้องทำอย่างนี้นะเพิ่มซับเพิ่มยอดอย่างนี้ต่อไปผมก็จะผมก็จะ นำเสนอ การแก้ไขที่แบบต้องหาคำพูด แบบอื่นมานำเสนอ <laughs> น้องๆนะครับเพราะว่า ผมยังไม่ได้โดนแจ้งเตือนนะ ครับเพราะว่าผมยัง ยอดซับผมยังไม่ถึง เปิดสร้างรายได้ผมยังไม่ผ่านกฎแต่ว่าผมเห็น น้องๆที่เขาประสบมานะครับ เขาก็มาบอกต่อๆกันเอาความรู้ตรงนี้มาบอกต่อๆกันว่า YouTube อ่ะ ทำง่าย เปิดช่องง่ายมาก แต่ทำอย่างไรเราจะทำให้ถูกต้องตามกฎ YouTube จะไม่โดน YouTube แจ้งเตือน ว่าผิดกฎตรงโน้นตรงนี้จะไม่โดนปิดช่องจะไม่โดน ยกตกเวทีเวลาไลฟ์สดนะครับมีหลายอย่างนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ต่อไปก็คงจะ พูดในแนวแบบ ไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราก็มาคุยกัน นะครับ ว่าจะทำยังไงจะคุยกันในคอมเมนต์นะครับ ว่าจะให้ทำยังไงนะครับ เราก็ต้องหลบๆนะครับหาวิธี ที่ YouTube เขาห้ามเราก็ไม่ทำนะครับ ก็มาเล่าให้ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่งทำช่องใหม่นะครับ ให้ทำ YouTube เป็นสายขาว พยายามเข้าไปศึกษากฎ YouTube หลักๆนะครับไม่ยากเลย พิมพ์เข้าไปเลยเข้า Google ก็ได้ YouTube ก็ได้ กฎ YouTube กฎการทำช่อง YouTube มีอะไรบ้าง ขึ้นมาเต็มเลย แต่ไปฟังใคร ไปอ่าน นะครับใน YouTube Studio ก็มี นะครับ มีทุกอย่างแต่ว่าทุกคนทุกท่านไม่ค่อยเข้าไปดู บางท่านก็มาถามผมว่าเออลุงพลเอ่อ YouTube Studio มันอยู่ตรงไหนนะครับผมเสียดายที่ผมไม่มี เอ่อคอมพิวเตอร์เพราะว่า มีเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นของลูกชายเป็นของบริษัทอีกเครื่องหนึ่งลูกเขาเอาไปทำงาน ผมก็ไม่อยากไปละเมิดสิทธิ์เขา คือ YouTube Studio มันก็มีอยู่สองอย่างผมบอกนั่นแหละหน้าบ้านกับหลังบ้าน หน้าบ้านก็คือของเรา หลังบ้านก็คือของพี่ YouTube เขานะครับ เขาก็จะคล้ายๆกันมีทุกอย่าง ให้เราดู มีทุกเรื่อง มีว่าลุงพลมาติดตามผมจริงไหมเห็นหมด นะครับ มันจะมีรายละเอียดเยอะทั้งมีช่องทางมีอะไรให้เราไปร้องเรียนไปยื่นอุทธรณ์ถ้าเราทำผิดแล้ว YouTube ให้เรายื่นอุทธรณ์ได้ภายในกี่วันเขาก็จะบอกเราหมดนะครับ ก็เข้าไปศึกษาเอามาฝาก อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปที่แล้วก็ ผมอาจจะพูดหนักไปหน่อย <laughs> พูดตรงเกินไปก็ขออภัยนะครับถ้าไม่กระทบท่านใดนะครับแต่ผมไม่มีเจตนาที่ จะให้ เเกิด ความ ไม่พอใจแต่ผมมีเจตนาให้ ทุกคนได้ทราบความเป็นจริงของการทำช่อง YouTube ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ กฎเขาเยอะ เพื่ออะไรคนหมู่มากชุมชนเขาเรียกกฎชุมชน คนหมู่มากก็ต้องมีระเบียบมีกฎเราก็ต้อง ทำตามกฎเขานะครับ ทำให้มันถูกต้อง ขอ ผมขอแล้วกันให้ น้องๆที่ทำเกี่ยวกับพวกลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้ เปลี่ยนแนวเนื้อหา นะครับ ผมจะพูดผมก็พูดไปหลายคลิปว่าผมไม่จะบอกตรงๆนะครับว่า ไอ้พวกเพลง cover หรือว่าไปอัพหนัง อัพโฆษณาอัพอะไรแล้วแต่มาขึ้นเป็น YouTube เป็นของตัวเองเนี่ยเอาข่าวมาอ่าน บางทีมันก็ผิด มาอ่านข่าวเนี่ยกระทรวงการคลังมีนโยบายแจก ห้าพัน บาทอะไรเงี้ย อ่านได้ครับแต่ว่าเราต้องเอา แนวคิดเราอะเข้าไปเติมไปด้วย คืออย่าไปเอาของเขามาทั้งทั้งดุ้นว่างั้นเถอะเอามาทั้งดุ้นนี่แหละแต่เราต้องใส่เนื้อหาของเราเข้าไปด้วยอันนั้นไม่ผิดนะครับแต่เพลงนี่คุณทำยังไงก็ผิด คุณมานั่งดีดกีตาร์นะแล้วก็ร้องเพลงเขาอะ ไม่ใช่เพลงผมอะไม่ใช่เพลงตัวเองอะ มาร้องเพลงพี่ป้างเพลงใครก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ใช่เพลงตัวเองครับ ผิดเต็มๆแน่นอนนะครับ ก็ ให้เชื่อผมนะครับเปลี่ยนเนื้อหาใหม่ นะครับไม่ยากเลย คิดได้ก็ทำนะครับแต่เรื่องเพลงเรื่องภาพเรื่องอะไรเนี่ย ผมว่าให้เปลี่ยนนะครับจะไปทำ เกมเหมือนกันครับเกมนี่ก็เป็นช่องเด็กนะครับต้องแจ้งด้วยนะครับพวกเกม เกมต่างๆเราต้องแจ้ง YouTube ว่าช่องนี้เราทำเพื่อเด็กเพราะเขาตีเรื่องเกมนี่เป็นของเด็กนะครับ ดังนั้นเราจะ บาบาบาเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ หรือไม่ บางที YouTube พี่ YouTube กับบริษัท partner เกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพลงอ่ะเขาก็มาคุยกันแล้ว อ้าวให้ลุงพลทำไปเลย ยก ทุกอัลบั้มนักร้องในบริษัทผมเนี่ยให้เขาเอาไปร้องเลยให้อัพขึ้นไปเลย เอาพอถึงเปิดสร้างรายได้เอาให้เปิดไปเลยเปิดเลย เปิดปุ๊บพอมีโฆษณาเข้าเจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็บอกว่าพี่ YouTube <laughs> ค่า ค่าโฆษณาเอาไว้ผมนะ เอาทำไมอ่ะก็ผมเป็นเจ้าของเพลงอ่ะ <laughs> แล้วเราได้เลย เตะหมาเข้าปุก <laughs> เตะหมาเข้าปากหมูอะไรต่างๆเรียบร้อยเลยนะครับ เว้นแต่ว่าท่านไปตกลงกับบริษัทเจ้าของเพลงไปเป็น partner ร่วมทำธุรกิจอะไรกับเขาไปเซ็นสัญญาน่ะโอเคเรามาบอก YouTube มาแจ้ง YouTube คุณก็ได้แต่คุณจะได้กี่บาทกี่อะไรผมไม่รู้นะครับถ้าทำให้มันถูกต้อง ทุกอย่าง ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับว่า ไลฟ์สดมีปัญหาแล้วนะครับ ท่านใดไลฟ์อย่างเดียวก็พิจารณาทำคลิปด้วยนะครับ ถ้าไลฟ์ไลฟ์ไปแล้วมันหมุนเป็นจอดำ ท่านเตรียมตัวตกเวที ไม่แน่อาจจะปิดช่องนะครับ YouTube รู้แกวเราแล้ว ตามทันเกมเราแล้วนะครับมันจะไม่เหมือนเก่าแล้วนะครับเอามาฝากไว้นะครับ Thank you everyone ขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ